น้องป้อมเรานะ ป้อมลูกไฟ
ที่บางเขนเอง
ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อใครไม่ได้รบกวนมีอะไรถามแอดมินไกลได้เลยนะ
ศักดิ์นะครับเป็นถึง
บางเขนเริ่มเตะ
ก่อนนะครับ
ส่งชิ่งไปริมเส้นทำชิ่งไปอยู่
มาถึง
ส่งชิ่งมาทางนี้ปุ๊บ จะพาลูกทะลุไปยังไงอยู่พาเลี้ยงไปอยู่หลบหนึ่งหลบสองทำชิ่งไปอยู่ ยังไง โอ้ยนิดนึงย้อนหลังกลับมากลางสนามจะทำชิ่งไปมุมไหนดี ยังไงดี ยังไงดีเอาคุยเขาได้อยู่ เอาทางเราตัดบอลแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าฟาวไม่เป็นไร
ท่านนี้ครับตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะฟาวนิดหน่อย นะ
ไม่รู้ว่า
ทุกคนฟรีหมอนเอ่อ ลาวินิตลาวินิตได้ฟรีคิกนะ
ทางฝั่งของ ราชวินิตเขตเอง
อืม
พวกเขาก็ใช้ตัวเป้าเป็นตัวบิ๊กแมนนะครับอย่างทางธนพัฒน์ใจกล้าด้วยครับ
ไปค่ะ ทำชิ่งไปไปโอ้โห รอดไปครับเฉียดเฉียดเสาสองออกไป อย่างเสียวๆเลยเขาทักทายให้เรานี่ หมอนทองสู้ๆฟากอฟ เปียงไปเกือบหน้าประตูโอ้โหหน้าประตูเขาก็รับได้ต่อ
ยาตรงนี้
นะ หน้าประตูเขาก็มารับได้ต่อยังไงต่อยังไงต่อเฮ้ยอยู่หน้าประตูเขาอยู่ยังไงอืมโยนยาวมาเฮ้ยเราบ่งสกัดได้เขาตามบอลกันอยู่ตามเก็บนะเขาตามเก็บเฮ้ยไม่ได้ดิโอ้โหฟากอฟอย่างเหนียวอย่างเหนียวอย่างเหนียวลูกไปดิไปดิเอาปอโต้กรรมการให้ไปดิโอ้โห โอ้โหเอาดิคนละหมัด คนละหมัดสองหมัดเอาดิ โอ้ยคนละหมัดสองหมัดสุดยอดทั้งสองโรงเรียนเลยนะคะเก่งมากทั้งคู่อืเกือบแล้วไปป้อมโอ้โหอีกนิดนึงโอ้ย โอ้ยเขาได้บอลยังไง โอ้โห กาฟี่ยังสกัดออกไปได้นะสุดยอดตบมือทุกคน เก่งทั้งเก่งทั้งคู่ เก่ง เหนียวทั้งคู่หมัดต่อหมัดเลยครับทั้งสองทีมเก่งมากค่ะ บางเขนส่งชิงมาทางนี้ยังไงจะยิงเองไหมโอ้ยป้อมสกัดออกไปได้
มาตรงนี้นี่ติดล็อก
โอ้ยหายใจหายคอไม่ทันเลยเมื่อกี้นี้ โอ้โห รุ่นใหญ่รุ่นพี่เรามาแล้วรุ่นพี่เรามาแล้วโยนไปเขาสกัดได้ คืนมาฟากอฟ ฟากอฟเฟียงไปหน้าประตูมงเข้าไปยัดอ้าวอู้ อู้ ไม่ได้อ่ะมันก็โดนผมอ่ะ
ขอดูวิดีโอ
โดนผมอยู่นะเอามาดูกันมาดูภาพรีเพย์นะคะทุกคนเอาใจช่วย
เช็คนะว่ามีการแข่งขันผู้เล่น หรือเปล่าเนี่ยออกบอลของผู้สาประตู
มาดูมาดูว่ามีการโดนเราไหมโดนแต่ที่เห็นอ๋อไม่พูดเดี๋ยวจะมามาแล้วแต่เราที่เห็นว่ามันเฉียวผม น้องยักษ์เราไปนะเฉียวผมน้องกล้องไปฟิวแต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของกำของผู้ตัดสินนะ เราก็ตามที่ผู้ตัดสินเห็นเห็นสมควรนะคะทุกคน แต่น้องๆทั้งสองทีมนี่เก่งมากๆผัดกันลุกผัดกันรับแยบเขาแยบมาแล้วก็แยบกลับ บอกเลยว่าสนุกจริงๆพี่ใหญ่เรามาแล้วพี่ใหญ่เรามากู้สถานการณ์ของเราแล้วนะคะมาช่วยน้องๆจากทีมก่อนแล้วเนาะ พี่ใหญ่เรามาแล้วครับเรามาดูกันครับโอ้ยปอโต้ใหญ่ไปลุ้นเลยอะปอโต้ใหญ่แบบลุ้นเลยอะเราก็ลุ้นเหมือนกันทุกคนเอาใจช่วยหน่อยนะทุกคน ฝากอฟก็เหนียวมากโอ้โหทางเขาก็เหนียวจริงทุกคนรอดู replay นะจะออกมาไงลุ้นบาปบุญบุญที่เคยทำมาบุญที่ทำมาเมื่อวานขอส่งผลให้ลูกนี้โดนผมเจ้ายักษ์เด้อ <laughs> โอ้ยลุ้นอะได้ไหมอะได้ไหมอะโอ้ยตื่นเต้นอะทุกคนบุญที่ข้าพเจ้าทำมาวันก่อนขอให้วันนี้โดนผมเจ้ายักษ์ด้วยเถอะสาธุ เอาได้ไหม
เอาละครับตรงนี้ผู้ตัดสินที่ดูโยนทับเขาที่เรียบร้อยนะครับและยืนยันครับว่าลูกนี้เป็นประตูแรกครับมาจากทางฝั่งของหมอ
เย้ หมอนทองนะขึ้นนำราชวินิตบางเขนหนึ่งประตูต่อศูนย์เย้เย้เย้บุญข้าพเจ้าได้ได้ใช้ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปทำบุญต่อนะเพื่อจะได้เอาบุญมาใช้ต่อ
เป็นการเข้าประตูตัวเองครับมาจากทางประตูครับอัด
<laughs> เออ ไปค่ะ
ของบอลเนี่ยไปฉลับ
ไปค่ะ
อัตวิทย์ครับรับผ่าน
บางเขนส่งบอลทำชิ่งไป
ได้ประตูครับ
ใช่ใช้แต่ใช้แต้มบุญไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำบุญเพิ่มโอเคไปอยู่ในเกมต่อบางเขนทำชิ่งไปชิ่งมายังชิ่งริมเส้นอยู่ เอาไอ้ชิ่งไปชิ่งมาเขาแบบรับส่งบอลได้ดีมากนะคะเขาทำส่งรับส่งบอลได้ดีมาก ไปแล้วเขาจะเจาะแล้วเขาจะพาลูกไปยังไงเขาทะลุไม่ได้ติดปอโต้ยังไงเขาจะทะลุพาลูกขึ้นไปทีมโอ้ยน้องป้อมสกัดไปได้ตบมือค่ะ
ของหมอนทองวิทยาตอนนี้
สวัสดีค่ะทุกคน ส่งบุญส่งบุญให้แอดด่วนนะเดี๋ยวแอดก็ต้องไปทำบุญเพิ่มนะ <laughs> บางเขนได้ลูกเตะทำชิ่งไปหุยเล่นลูกเร็วโอ้โหปากกอบได้ปากกอบเซฟได้เขาเล่นเร็วไปกาแฟลูกไปกาแฟยิงโอ้โหยังจะเรียบหายไหมโอ้ยโอ้ยเขาทำชิ่งสวยมาก ไปอยู่ได้อยู่ไปปอโต้ปอโต้ลูกปอโต้เย้ เย้ เย้ go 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 ปอโต้เราพลังกุ้งพลังกุ้งมาแล้ว น้องปอโต้วันนี้ยิงโคตรเฉียบ โคตรคมโคตรคม เย้ โอ้ยหายใจขอหายใจหน่อยตื่นเต้นจัด ไปบางเขนว่าไงทำชิ่งส่งชิ่งยาว โอ้ ขึ้นสกอร์ให้หน่อยแอดมินไกด์หมอนตอนนี้หมอนทองวิทยาขึ้นนำราชวินิตบางเขนสองประตูต่อศูนย์เอ้าเอ้ายังไง เขาจะพาบอลทะลุออกมาในฝั่งเรายังไงในเขตเรายังไงเขาทำชิ่งกันอยู่แต่เขาส่งบอลกันดีมากราชวินิตบางเขนเขาเป็นตัวเต็งอยู่แล้วนะคะแต่เขาจะโอ้ยดูป้อม แน่นอน พิมพ์เป็นตัวหนังสือหน่อยค่ะพิมพ์เป็นตัวหนังสือหน่อย โอเคค่ะคุณไกด์ขอโทษทีบอกให้ทำแต่ว่าลืมปักหมุด
ดู
เดี๋ยวแอร์ต้องรีบไปทำบุญแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจบนะนะทำบุญนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่เพราะเราใช้แต้มบุญไป ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถาละครับ
เขนนะว่าสุดท้ายบางเขนเอง
อ่านที่ปักหมุดได้เลยค่ะอ่าทางเราได้ได้เตะได้เตะมุมปอโต้จัดการปอโต้มันเตะมุมโยนไปโอ้โหไล่พี่เขนเขาโฉบเอาไปได้ยังไงเราก็ยังไม่ยอมไม่ผ่านเขาคืนหลังไป เขาก็ชิ่งมากลางสนามเขาจะพาทะลุไปยังไงอืมยังไงอยู่ โอ้โห ยังไงได้ไหมลูกนี้โอ้ยโอ้ย โอ้โหปั๊มกันไปหนึ่งดอก
ยังได้เป็นบอลมาจากทางฝั่งของราชวินิตบางเขน
สุดยอดพ่อป๊อกกับพี่เบียร์ได้จ่ายแล้วคนละหนึ่งพันทำไมคะคนไทยบินได้คืออะไรหรอแอดไม่รู้เรื่องเลยพ่อป๊อกกับพี่เบียร์ได้จ่ายแล้วคนละครึ่งพันไปกราฟฟี่กราฟฟี่กราฟฟี่โอ้โหเขาไปเราได้ลูกเตะมุม
นะครับแล้วก็พื้นที่
เราได้ลูกเตะมุม
วันนี้คือผู้เล่น
เราได้ลูกเตะมุม
ถูกแบนนะครับห้ามลงสนามไปครับก็
ยังไง อุ้ยเย้อุ้ยลูกไฟติดอืมนี่นั่งโอ้โห เกือบ สุดยอดวันนี้ อ๋อเขาพ่อป๊อกอัดฉีดเหรออุ้ยขอบคุณมากพ่อป๊อกโดนแล้วพี่เบียร์ก็โดนแล้วไป ไปโอ้โหมงออกไปได้เขายังได้บอลอยู่ยังไงระวังลูกโอ้โหยังไม่เข้ายังไม่เข้า ขอบคุณแม่แม่ออนไลน์พี่พี่ออนไลน์ด้วยค่ะพลังกุ้งวันนี้พลังกุ้ง พลังกุ้งนะคะพลังกุ้งแล้วก็พลังอัดฉีดจากพ่อป๊อกกับพี่เบียร์ นะ
พอหลังจากถูกต้องบอกว่าเป็นเกมที่นัด
ฮะ
ท้ายนะครับ
ป้อมได้อัดฉีดห้าใบเทาไอ้ห้าใบเทาเขียวโอยังไงฟากอฟโยนไปอุ้ยหูเจ้ายักษ์ได้บอลสกัดไปแต่เขาสกัดได้คืน
ใหม่ครับที่ในส่วนของ
โอ้ชนะบางเขนได้อีกห้าพอเลยเหรอสุดยอดโอ้ย โอ้โห ลูกนี้ กรรมการไม่เป่ากรรมการไม่เป่าสุดยอด อ๋อแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีพลังกุ้ง
มาแล้วสองครับตรงนี้แต่ว่า
มีพลังกุ้งมีพลังกุ้งตอนนี้มีพลังกุ้ง
มี จังหวะประเด็นครับ
อืมมีนิดนึง
เจ้าตัวเลือดกำเดาหรือเปล่า
อ้าว โดนอะไรอ่ะ จังหวะนิดนึงโดนฟันหรือโดนอะไรอ่ะโดนเลือดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ถ้าชนะได้ห้าพออย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะฝากพิมพ์เป็นตัวหนังสือทีรบกวน แต่ที่น้อยๆก็คือขอบคุณพลังพลังแม่ออนไลน์พี่ๆออนไลน์นะคะพลังกุ้งตอนนี้แอดมีด้อมกุ้งแล้วนะเดี๋ยวแอดจะส่ง คิว อาร์ code ให้ แอดแปะในตอนไลฟ์ไม่เป็นเดี๋ยวพอจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดเดี๋ยวแอดจะนั่งคุยแป๊บหนึ่งแล้วบอกใครอยากเข้าก็คือจะส่งให้จะเป็นด้อมกุ้งหมอนทองนะคะ ถ้าอะไรนะถ้าชนะคือห้าใบเทา พอบอกพี่เบียร์และพี่ๆอีกสามคนโอ้โหสุดยอด พลังกุ้งดีดพลังกุ้งดีด
คุณต้องบอกว่า
อ้าวตอนนี้เปลี่ยนเป็นน้องบีมลงมานะน้องบีมเบอร์สาม
ชาติไทยครับแล้วก็เป็น
น้องบีมลงไปก่อนนะน้องบีมเบอร์สาม
ที่ไปคว้าอันดับที่สี่นะครับ
น้องบีมน้องบีมลงไปนะโยนยาวมาโอ้ยป้อมยังสกัดไว้ได้อยู่โอ้โห ระวังลูก
ให้มาทางนี้
บางเขนได้บอลอยู่บางเขนเอาว่ายังไงโอ้โหยังติดบล็อกติดบล็อกป้อมอยู่ฮะบอกบอกแล้วพี่ใหญ่เรามาครับ
กคน
พี่ใหญ่เรามา
นะครับตรงนี้ยังได้มาเป็นที่นี่ครับ
ทางบางเขนเตะบอลจะเล่นทำชิ่งไงเห็นไหมโอ้โห ไม่เข้า ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
ดีครับ
เออไกด์ปักหมุดได้เลยไกด์ไกด์ฝากจัดการหน่อย ไปโอ้โหบีมไม่เข้าไปเลยล่ะ
ไม่เลยครับ
เกือบเกือบ
แรกนะครับคุณผู้ชมทางเพชรไฟนะครับไม่ว่าจะ
ใครดูใครดูโอกาเนะอยู่อยากรู้ว่ากี่นาทีแล้วบอกแอดหน่อย พลังเท้ากุ้งไปยิงเดี๋ยวโอ้โห ลูกไฟอีกแล้ว
แกนให้นะฮะ
ใครเข้าไปดูบ้านฟ้าให้หน่อยว่ากี่นาทีแล้วนี่ บ้านฟ้าบอกเวลาอยู่โอกาเนะโอกาเนะไปสิ อุ้ยเขาทำชิ่งไปริมเส้นใครจะวิ่งโอ้โห
ยังเจอบางหรือว่ามี
เราเราได้ฟาว เราได้ฟาวใช่ไหม กรรมการเป่าเราได้ฟาวใช่ไหม
ที่ลงมาเพิ่ม
ยังไงไม่เข้าใจใครได้หรือเขาได้หรือยังไง สิบสี่เจ็ด เหลือสิบนาทีลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นให้หมดคือขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ครับคุณนะคะ เขาได้บอลนะเอาแต่เราเห็นเขาแต่เราเห็นลูกเราโดนผลักไม่เป็นไรจ้ะโอเค บางเขนว่าไงทางเราไม่ยอมโอ้โห เขาแบบกดดันเขาเลยอ่ะรอบนี้เรามากดดันเลยอ่ะพี่ใหญ่เรามาแล้วพี่ใหญ่เราตบมือค่ะทุกคน หมอนทองนำสองศูนย์ค่ะเออเฮ้ยเขาทำชิ่งเขาเล่นชิ่งเขาเล่นชิ่งกันไปบีมบีมลูกไปบีมบีมบีมไปลูก บีมบีมไปโอ้โหสองหนึ่งเอาไม่อยู่ โอ้โหไม่มีคน
ทางครับทางสวัยครับ
ดูที่ปักหมุดเลยจ้าแอดมินไกด์ปักให้แล้วอุ้ยเข้าไปเลยอือหือ สารลับขานกล้องจริงๆเลยเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ขึ้นขึ้นลงลงงงได้จริง มาโยนยาวมาโอ้โหป้อมสกัดยังได้อยู่ไปป้อมไปส่งไปให้บีมบีมยังไงพาชิ่งไปยังไงโอ้โห เราได้บอลไหม อ๋อทางเขาได้บอลนะ
ของคณะผู้แข่งขัน
โยนไปหน้าประตูโอ้โห ฟากอฟเหนียวมากตบมือฟากอฟฟากอฟ ฟากอฟเหนียวมาก โอ้โหไป ไปดิโอ้ยบางเขนยังได้อยู่
พยายามจะ
บางเขนทำชิ่ง
ของทีมร้ายบางเขน
บางเขนพยายามจะพาทะลุบอลทะลุมาอีกฝั่งเราให้ได้แต่ทางเราก็วันนี้ โอ้โห พลังกุ้งวันนี้ลูกเราดีดมากครับ ลูกเราดีดมากครับบอกเลยวันนี้
ของวิทยาครับ
พลังกุ้งพลังกุ้งจากพ่อพ่อพี่พี่แม่แม่ออนไลน์แม่ออนไลน์พี่ออนไลน์ทุกคนนะคะปืดปอโต้ปอโต้ชิงไปให้กัฟฟี่ กัฟฟี่พาขึ้นไปยังไงส่งให้ป้อมป้อมยังไงลูกไฟไหม ชิงไปทีซัดโอ้โห ติดบล็อก ติดบล็อกติดบล็อก โอ้โหวันนี้สุดสุดสุด top form
เรียกว่าเป็นศูนย์หน้าที่แบบอยู่ตรงไหน
ไป ปอโต้ไปบีมโอ้โหอัดกันไปดอกระวังลูกระวังลูกเฮ้ยยังไงบางเขนวิ่งมาทำชิงส่งให้เพื่อนว่าแล้วโอ้โห ขอบคุณมากเลยน้องปอโต้เก่งมากสกัดออกไปได้
โค้ชก็มีเหมือนกันนะครับเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมควรนะครับ
เออเขาเปลี่ยนตัวแล้วโอ้โหเขาเปลี่ยนบ่อยสองตัวแล้วของเราเปลี่ยนไหมของเราไม่เปลี่ยนเลย <laughs> มาแล้วเขาเปลี่ยนตัววิ่งตัวจี๊ดมาแล้ว
ที่แน่นอนครับ แก้วใช่ไหมเราเป็นระหว่างบางแก้วด้วยนะครับ
ฝากใครตอบขอบคุณกำลังใจด้วยนะขอบคุณมากๆ เอาเรื่องวันนี้เดือดนะพี่ใหญ่เรามาแล้ว แอดก็ใช้แต้มบุญไปแล้วด้วยเดี๋ยวต้องรีบไปทำบุญก่อน <laughs> บางเขนได้บอลเราสกัดไปได้ไปกัฟฟี่ไปไปปอโต้โอ้ยสวยมากกัฟฟี่ส่งยิงโอ้โห เย้ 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 โอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ top form สุดๆเย้เย้ ปอโต้ใหญ่ยิงเข้าไปวันนี้สองลูกแล้วว่ะ พ่อป๊อกพ่อป๊อกกับพี่เบียร์เตรียมตัวเลยนะพ่อพอพ่อพอ สุดยอดตอนนี้โรงเรียนหมอนทองวิทยาขึ้นนำราชวินิตบางเขน
แก้เกมกันก่อนแล้ว
สามประตูต่อศูนย์
รองแชมป์เก่าครับ แชมป์ลีกนะครับผมเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ
ใช่วันนี้มาโหดน้องได้พักไงน้องได้นอนเต็มอิ่มไง
มาโอ้โหเรียกได้ว่าโกดีเยี่ยมเลยครับ
นะน้องน้องได้พักแล้วก็พลังกุ้งแม่แม่พี่พี่ออนไลน์ด้วย
นะครับลูกนี้
พลังกุ้งดีด
พี่ปหนึ่งฮะ
สุดยอด
ชนก่อนนี่ครับ
แอดหายเหนื่อยเลยอ่ะเดี๋ยวแอดจะลงรูปในตอตอนะให้ดูว่าแอดเอาวันนี้เอากุ้งมายังไง แอดหายเหนื่อยเลย เจออย่างนี้แอดหายเหนื่อยเลยจริงๆก็ไม่ได้ว่าเหนื่อยนะแต่แบบ
สนองครับหรือว่า
มันยิ่งตื้นตันอ่ะเออมันยิ่งมันยิ่งตื้นตันอ่ะ เออ มันยิ่งตื้นตันเขาไปอีกอะ แล้วยิ่งแม่แม่เนี่ยโหแม่แม่โหเดี๋ยวคืนนี้ขึ้นไลฟ์เรื่องกุ้งเพราะว่าเดี๋ยวมีเตะโอกาเนะอีกมีพี่เขาจะเป ปลาเผาอีกเพราะว่าเราต้องสั่งล่วงหน้าวันหนึ่ง
ว่าสกอร์ขึ้นเร็วใจเย็นครับคุย
เพราะมีเงินแม่แม่ที่เปมายังเหลืออยู่เดี๋ยวมาสรุปวันนี้ วันนี้อยู่กันยาวๆนะ อยู่จนเบื่อแอดไปเลยนะเพราะแอดไม่ค่อยไลฟ์ เอาเริ่ม
ใจทุกคนเลยนะครับ
เริ่มบางเขนบางเขนทิ้งไปสรุปโกขึ้นมาเล่นเล่นลายเล่นลายนะลายลายล้อมลายลายลายยังจำชื่อไม่ได้สักที เออช่วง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 อะไรสักอย่างอ่ะแอดอ่านไม่ทัน
ทำให้ตอนนี้ในเกมรับของทางฝั่งแล้ว
เขาเล่นลายลายเพเพลายเพลายเพลาย
จะมีลูก
เพลายเขาขึ้นผู้รักษาประตูขึ้นมาเล่นเพลายลายเพเออ I love TikTok I love TikTok เออนั่นแหละเออเขาทำชิ่งกันอยู่เขาเล่นลูกสูตรเขาทำชิ่งกัน ยังไง เออเขาเล่นลายเพช่วงลายเพห้านาทีสุดท้ายหรือเปล่าไปเฮ้ยอย่านะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ขอบคุณมากหนึ่งใบแดงที่โอนเข้ามาลูกๆพลังกุ้งพลังกุ้งของแม่แม่พี่พี่ออนไลน์ครับแม่แม่พี่พี่ออนไลน์ขอบคุณมากเลย แอดโอ้โหสุดยอด สุดยอดเดี๋ยววันนี้เราไลฟ์กันหลายอย่างเลยไลฟ์แบบว่าคุยเรื่องด้อมกุ้งด้วยแล้วก็ เคลียร์เรื่องเงินด้วยว่ามันยังไงอะไรแล้วก็ใครจะสั่งเพิ่มเพราะมีโอกาเนะอีก นะคะวัน วันที่สิบสามเห็นว่าเลื่อนเป็นที่วันที่สิบสองหรอเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเช็คทางรายการด้วยว่าเลื่อนจริงหรือเปล่า เหลือหกนาที
ราชินีบางเขนเองครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าในส่วนของ
บางเขนทำชิ่งเหลือฮะเหลือหกนาทีใช่ไหม
แบบพร้อมเพย์นะครับ
ยังไงยังไงเขายังเล่นลายลายแมนเลมเพลาย ผู้รักษาประตูก็ยังอยู่ยังไงทำชิ่งโอ้โห สวยๆไปโอ้ย อะไรอ่ะ ฟาวก่อน
ในระหว่างของ
ครึ่งแรกอะครึ่งแรก แอดสวดมนต์แล้วเดี๋ยวแอดไปทำบุญต่อแอดใช้แต้มบุญไปแล้วเมื่อกี้นี้ลูกแรกใช้แต้มบุญไป นะ โอเคเรามาเอาใจช่วยกันต่อบางเขนทำชิ่งไป ยังคงผู้รักษาประตูยังขึ้นมาเล่นอยู่ลายเพอยู่ยังเล่นทำชิ่งกันอยู่ยังไงต่อยังไงต่อ บางเขนทำชิ่งลูกไปทะลุโอ้โหทางเราบล็อกได้อยู่เขายังจับบอลลงมาได้อยู่บอลยังไม่ออกบอลยังไม่ออกยังไงต่อเขายังทำสูตรอยู่ยังยังยังอยาอยาอยา ไม่ได้หรอกโอ้โหปากกอล์ฟอย่างเหนียวปากกอล์ฟอย่างเหนียว ไปเถอะ โอ้โห พอเพพอเพเอามา พอเพเพพอ โอเคไปดูกันต่อเขายังเล่นเพพออยู่ ค้างเหรอ ไม่ค้างนะ ถ้าใครค้างแล้วออกเข้าใหม่นะไม่ค้างนะ ไปบางเขนว่าไง บางเขนยังไงโอ้โห พอได้ฟรีคิกอยู่ ใครค้างแล้ว ไกด์ฝากปักหมุดทีไกด์ไกด์ปักหมุดด้วย ใช่ไหมไกด์ปักหมุดได้ใช่ไหมฝากปักหมุดด้วยอ่ะ
ว่าตรงรุ่นเลยนะครับอายุสิบหกปีพอดีพอดีนะครับ
แป๊บนึง มันแสงเข้าตานิดนึงขอโทษทีเลยไม่ค่อยเห็นข้อความอีกสี่นาทีโอ้ยลูกนี้ลุ้นๆ
ตัวหน้าที่เป็น
โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ ตบมือ เขายังได้อยู่ ยังไง โอ้ยโค้ชโค้ชขึ้นแล้วโค้ชขึ้นโค้ชโค้ชย้อนนะ ยังไง ยังไงเขายังทำชิ่งอยู่เขายังทำชิ่งอยู่ เขาจะเล่นสูตรไหนอ่ะเขาจะทำจังหวะไหนเนี่ยเราต้องรอดูกันนะคะนี่โอ้โหฟากอฟโคตรเหนียวสุดยอด สุดยอดเดี๋ยวไปหลังบ้านแล้ววันนี้ฟากอฟสุดยอด เดี๋ยววันนี้ฟากอฟไปเลยเดี๋ยวแอดให้เองสองใบแดง นะ เดี๋ยวติ๊บมือเลยติ๊บมือไปก่อนเลยแอดจะให้ได้แค่นี้ขอโทษด้วยนะให้น้อย <laughs> เดี๋ยวติ๊บมือไปเลยฟากอฟเหนียวโคตร ติ๊บมือไปเลยสองใบแดงวันนี้ฟากอฟเออทุกคนเล่นดีทุกคนเล่นดีจริงๆ ทุกคนนะทุกคนทุกคนเล่นดีจริง
คือตอนนี้
ๆได้
หมอนทองจะได้เพิ่มอีกสามคะแนนจากของเดิมเนี่ยเป็นเจ็ดเนี่ย
ได้
ก็เป็นสิบคะแนนนะครับ
นะ เราเล่นเก่งมากแต่เราก็ให้กำลังใจทุกคนเล่นเก่งไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่เล่นเก่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าแอดให้แต่ฟากอฟคนเดียวไม่ใช่นะ เอออย่างวันนี้น้องปอโต้ก็มีแม่แม่เปกุ้งอะไรให้อย่างครั้งก่อนก็ได้เยอะอุ้ยระวังลูก โอ้ยเย้ บางแขนมาก เดี๋ยววันนี้แอดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้
สองใบแดงส่วนตัวเลยอันนี้ไป โอ้ย
การแล้วก็ในเรื่อง
ไปไป
เขาจะอยู่กับน้องๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณก็จริงๆก็ส่วนตัวนี้ก็คือได้จากค่าสติกเกอร์อะไรเงี้ยแหละนั่นแหละคือโบนัสให้เด็กๆนะคะ อีกกี่นาที
ตอนนี้นี่เหมือน
เหลือกี่นาทีทุกคนเหลือกี่นาทีหมดเวลาครึ่งแรกอ้าวพี่ยักษ์เรามาแล้ว ใช่ฝากก๊อฟสุดจริงใช่เลยพี่ยักษ์เรามาแล้วพี่พี่ใหญ่เราลงมา อีกสองนาทีสองนาทีหมดเหลือสองชั่วโมงใช่พูดถูกอ่ะ พูดถูกจริง
มาแดง
มาแล้วมาพอเพย์แล้วเพย์พออีกแล้วเราติ๊กต็อก เขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้วสองนาทีสุดท้ายทุกคนเอาใจช่วยหน่อย เขาทำชิ่งกัน เขาทำชิ่งไป ทำชิ่งมาเขาจะเล่นลูกไหนตรงประตูเนี่ยเขาจะเสียบเขาจะเล่นแบบเดิมที่แอดแอดจำได้ ประตูฝั่งเนี้ยเขาจะทำให้คนเนี้ยเออ นี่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  นี่นี่เฮ้ยเขาทะลุมาแล้วโอ้โหแล้วยังได้ไปดิติดบักไปดิไปดิไปดิไปไปดิ เอาไม่ฟาวไม่โดนโอ้ช่างเถอะโอ้โห ปิดนิดนึง โอ้ยยังชิมได้อยู่ power play เออนั่นแหละครับคือแอดอะใครรู้ว่าแอดจะพูดไม่ค่อยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นั่นแหละช่องแอดเอ้ยอย่านะไปไปไปดิเอางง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 ตัวเองเหม่อปะเนี่ย เหม่อเหม่อผู้รักษาประตูเขาเหม่อเองไปไปเอ้ยเขาทำชิ่งยังไงต่อ ยังไงยังไง เขาจะเล่นลูกไหนนี่ว่าแล้วเขาต้องส่งให้ลูกคนนี้เขาต้องทำชิ่งระวังจะเจาะเข้าตรงกลางนะเบอร์ยี่สิบกับเบอร์สิบสามนี่แหละเขาจะส่งไปให้สองคนเนี้ยเขาจะทำชิ่งเนี่ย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 เขามากันทุกคนดู ทุกคนเขาเปลี่ยนมุมแล้วเขาเปลี่ยนเบอร์โอ้โห สุดยอด โกลายลายโกต้องขอโทษด้วยนะคะ เออสมองอันน้อยนิดของแอดไประวังนะนี่ไปก็ทำชิ่งมาไปดิไม่ได้ยายระวังระวังหมดเวลายังเนี่ยทำไมมันนานจัง ปีดปีดยังไงโอ้โห สุดยอดตบมือให้ทุกคนนะคะ หนึ่งนาทีหนึ่งเหลือหนึ่งนาทีแทบขาดใจ ไปหน้าประตูโอ้โห เกือบมงเข้า เขาบอกเมื่อกี้เหลือสองนาทีตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีทำไมมันนานนาน หนึ่งนาทีเหมือนหนึ่งปี I love TikTok I love TikTok เขาว่ายังไง บางเขนได้บอลทำชิ่งมายังทำชิ่งมาเล่นสูตรไหนอยู่ทำชิ่งฝั่งตรงไปเพพาวเพพาวแล้วเพโพ power play power line อาจจะช่างสักอย่างนั่นแหละไปค่ะไม่หรอกเวลาแอดตื่นเต้นน่ะเฮ้ยนั่นแหละยาโอ้โหยังบล็อกได้อยู่โอ้โหโอ้โห เออเออ เออสุดยอด สุดยอด สุดยอดตบมือทุกคนโอ้ยลูกเมื่อกี้นี้สุดๆเกือบแล้วอ่ะ นะคือไม่จังหวะที่แอดพูดได้หรือแอดจะแต่เวลาแอดตื่นเต้นหรืออย่างเงี้ยสมองอันน้อยนิดของแอดมัน มันลนอ่ะมัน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 เอ๋อมันอ้องอ่ะเออง่ายๆมันอ้องอืม
ไฮไลท์นะ
ปุ๋ยฟากอฟสุดยอด
โฆษณาขายเสื้อด้วยนะครับ
จัดไปสองใบแดง ติ๊บติ๊บส่วนตัวติ๊บส่วนตัว ก็ได้จากตุกเอ่อได้จากสติกเกอร์พี่ๆล่ะค่ะ
แรกครับลูกที่สอง
เออ
มาจากทางพี่ปหนึ่งครับรัตพลนาฉลอง
นะ ได้พักแล้วได้พักแล้ว
พูดครับเดี๋ยวกลับมา
นะ
ติดตามการแข่งขันกันต่อนะครับในช่วง
จบครึ่งแรกไปแล้วนะคะสำหรับฟุตซอลโอกาเนะนะคะหมอนทองพบกับราชวินิตบาง